ทำไมต้องเปลี่ยน วันนี้มาถึงบางบัวทองมาหาเพื่อน ต้องมาเปลี่ยนเพราะว่าเคยคิดว่าจะประหยัด ตัวเองก็ช่วงนี้ก็เหตุการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีเนาะก็จะประหยัดจะไม่ใช้ตัวนี้ แต่แสบตาค่ะ เวลาเข้าตา น้ำเข้าตานะคะ ถ้าใช้ฝักบัวแบบนี้น้ำเข้าตา เพราะมันมีคลอรีน คลอรีนทำให้แล้วเป็นเครื่องกรองเอ่อทำน้ำร้อนใช่ไหมแล้วก็ตัวเนี้ยทำให้แสบตา เพราะมันมีคลอรีน คลอรีนไปเจอความร้อน ก็ไม่ดีอีกเสียดายทำไมคะมานั่งคิดว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท กับชีวิตเราสุขภาพเรา คิดแล้วก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเพราะว่ามันได้สุขภาพจริงๆ สองพันสามร้อย ถ้าคนเดียวก็คือหนึ่งปีกับหกเดือน แต่ถ้าสองคนก็ประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีหาร สามร้อยหกสิบห้า วันก็คือ สองพันสามร้อย ถูกมาก ถูกสำหรับชีวิตเรา ชีวิตนี้หาเงินได้แล้วไม่ใช้ จะเก็บไว้เพื่ออะไรคะ
ใช้มากี่ปีแล้วคะตัวอาบเนี่ยค่ะ
ตัวอาบนี่ประมาณปีห้าศูนย์ค่ะ
โอ้สิบสี่ปีแล้วเนาะ
ห้าศูนย์นะคะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
อีกสามเดือนเจ็ดสิบค่ะ
ว้าว ผิวพรรณยังสวยอยู่เลยอะ
นี่ขนาดตากแดดทำต้นไม้นะ ตากแดดทำต้นไม้นะเนี่ย
อ่า นะคะ
ตากแดดทำต้นไม้ทุกวันดูมือสิคะ
อ่า
เนี่ยพังหมดค่ะทำต้นไม้ปลูกต้นไม้เพราะอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร
อ่า นะคะ
เพราะตอนนี้โควิดไปไหนไม่ได้ค่ะ แต่ตัวเนี้ยช่วยได้ เพราะน้ำเข้าตาแล้วไม่แสบ
อืม
สระผมแล้วผมนิ่ม จากผมเสียนะคะ จากผมเสียผมแข็งกระด้าง
นี่อายุเจ็ดสิบแล้วผมผิวขนาดนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบอีกสามเดือน เดือนกันยาครบเจ็ดสิบค่ะ
อืม
นะคะ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง
เจ็ดสิบยังสวยนะคะ ใครอยากสวยนะคะ อย่างพี่หมวยเรานะคะ ต้องเริ่มดูแลตัวเองทั้งดื่มทั้งอาบเลยเนาะเออ
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์เนี่ยใช้มาตลอด เพราะตอนนั้นซื้อวอเตอร์สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ลดราคา
อ่า
ตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้สี่หมื่นไอ้ตัวนี้เท่าไหร่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเป็นไง
หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแสดงว่าแนะนำให้ติด เพราะว่ายังไงก็อาบดีกว่าน้ำประปาถูกต้องไหมคะ
ใช่เพราะประปาเข้าตาเนี่ยมันมีคลอรีน คลอรีนทำให้สารก่อเกิดมะเร็งด้วย แล้วคลอรีนทำให้แสบตา
อืม
เอ๊ะทำไมวันนั้นไม่ยอมเปลี่ยนนึกนึกว่าจะประหยัด เพราะเห็นเป็นโควิดจะประหยัดจะไม่เปลี่ยน ปรากฏว่าแสบตาค่ะ คันตา
โอ้วันนี้ก็เลยมาเบิกไปเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้เห็นไหมคะ ฝากไว้นะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังติดตั้งไปแล้วไม่ยอมเปลี่ยนไส้กรอง
นี่จะเจ็ดสิบแล้วนะคะ ดูหน้านะคะ
อ่าขออนุญาตซูม
นี่ขนาดนอนน้อยนะคะ
นี่ไม่ได้แต่งหน้านะคะเราเอาสดๆเลยนี่นะเนี่ย
ไม่แต่งหน้าสดๆเลยค่ะ นี่มาทั้งชุดอยู่บ้านเนี่ยค่ะชุดนางแจ๋วค่ะ
<laughs> ขอบคุณพี่หมวยมากค่ะโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ